ทุกคนคิดว่าความรักฆ่าคนได้ไหม และทุกคนคิดว่าความรักขโมยอะไรไปจากเรา อนาคตหรอ หรือชีวิตกันล่ะ สวัสดี เราจำปา นี่เพื่อนสนิทเราจำปี เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆ จนตอนนี้โตมัธยมและก็ยังมีมันอยู่เลย แถมพวกเรานะ เป็นตัวแทนโรงเรียนด้านนาฏศิลป์อีกด้วย อืม แล้วก็มีคนบอกพวกเรานะ เป็นว่าพวกเราน่ะเป็นแฝดคนละฝา เพราะอะไรน่ะหรอ ความชอบของเราคล้ายๆกัน แม้กระทั่งเราชอบคนเดียวกัน นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของคำว่า แตกหัก ระหว่างเราสองคน เพียงเพราะผู้ชายคนเดียว
จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป พอแล้วที่ใจมีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเธอคอยดูแลอยู่ไม่ไกล ซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
และแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิด คือ พวกเขารักกัน ถ้าเกิดเราไม่ทะเลาะกันวันนั้น ตอนนี้เราคงจบม หก พร้อมกันแล้วสินะ
ฤดูกาลเปลี่ยนไปแต่หัวใจไม่เคยเจอ อีกเทศกาลผ่านมาแต่ฉันไม่พบเธอ ช่วงเวลาที่ดีเก็บไว้อยู่เสมอ ให้เป็นเธอได้ไหม เธอได้ไหม ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็เคยมี ฉันดีใจที่อย่างน้อยมันก็เคยดี